เศรษฐาพอใจรัฐบาล 6 เดือนปลื้มโพลชี้เรตติ้งดีขึ้นชูผลงานลดดอกเบี้ยปราบยาบ้า เมื่อเวลา 11:20 น.วันที่ 4 มิถุนายนที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงผลงาน 6 เดือนรัฐบาลมีอะไรต้องปรับเพิ่มเติม และอะไรคือผลงานที่โดดเด่นที่สุดในสายตาของนายกรัฐมนตรีหลังโพลของรัฐบาลโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าเรตติ้งดีขึ้นว่าได้อ่านผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติมาเช่นกัน โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรพืชผลเกษตรราคาพืชผลราคาอาหารและหนี้เกษตรกรการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งได้มีการจับได้เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าแต่เรียนตามตรงว่ายังไม่เพียงพอ เพราะยังทำได้อีกเนื่องจากราคายาบ้าต่อเม็ดยังไม่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ตนได้ประสานให้มีการลดดอกเบี้ยในธนาคารหลัก 0.25% ก็ถือได้ว่าช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนได้ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าส่วนการปราบอาชญากรรมไซเบอร์ได้มีการอายัดทรัพย์ไปได้แล้วถึงกว่า 6,000 ล้านบาทเป็นเรื่องที่เราพอใจแต่ยังมีกรณีที่ต้องทำอีกมาก นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญกับกลุ่มที่มีความหลากหลายและผลักดันตามร่างพรบสมรสเท่าเทียม เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ นอกจากนี้ยังมีเรื่อง BOI และผู้แทนการค้าไทยได้ไปเจรจาเอานักลงทุนเข้ามาก็ยังมีการทำอย่างต่อเนื่อง เรื่องที่เรายังต้องทำต่อเนื่องคือเรื่องของการศึกษา ซึ่งยังเป็นปัญหาของประเทศไทย ผมคิดว่าต้องมีการพัฒนาและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เรื่องของหนี้ครัวเรือนก็พยายามต้องหาทางลดกันต่อไป ถือเป็นภาระหลักเรื่องปัญหา Capacity Utilization กำลังการผลิตของภาคอุตสาหกรรมในโรงงานต่างๆ ซึ่งทำได้น้อยลง ปัจจุบันใช้อยู่แค่ 57% เท่านั้นเอง หน้าที่ของเราก็คือต้องพยายามกระตุกให้มีการผลิตเกิดขึ้น เพื่อให้มีการจ้างงานซื้อแมททีเรียล วัสดุ ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นการเปิดตลาดใหม่ๆในเวทีโลก ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญ นายกรัฐมนตรีกล่าว